ท่านุทธศษาสมิกชนทั้งหลายและท่านประโยคาวาจรทั้งหลายสำหรับเวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานประกรรมฐานแล้วตอน,นี้ไปก็เป็นโอกาสที่ท่านทั้งหลายจะรับการศึกษาในด้านการปฏิบัติประกรรมฐาน <c oughs> สำหรับในระยะนี้ เป็นระยะที่ท่านหลายศึกษาในด้านอนาปานุสติกรรมฐานเจนั้นขอท่านหลายจงสนใจกับอนาปานุสติกรรมฐานเป็นปกติสำหรับกรรมฐานกองนี้ผมจะพูดละเอียดกว่ากองอื่นๆเพราะว่าเป็นแบบแผนที่มีความสำคัญสำหรับกองต่อไปก็จะพูดโดยย่อ คำว่าสนใจกับนาปานุสติกรรมฐานก็หมายความว่าจะนั่งอยู่ก็ดีจะเดินอยู่ก็ดีจะยืนก็ดีจะนอนก็ดีเอาจิตไปสนใจกับลมให้ใจเข้าให้ใจออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเข้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ว่าให้ใจออก เวลาให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่อย่างนี้เป็นแบบหนึ่งเครื่อแบบขอ้อนาของมหาปฏิปทานาสูตรสำหรับในแบบกรรมฐานสี่สิบเวลาให้ใจเข้ามีความรู้สึกว่าลมกระทบจมูกกระทบนอกกระทบศูนย์เหนือสะดือ เวลนใหลใจออกลมกระทบศูนยเหนือสะดือกระทบหน้าอกกระทบจมูกหรือว่าริมพีปากถ้าคนมีริมพีปากเชิดจะมีความรู้สึกว่าลมกระทบริมพีปากถ้าริมพี่ปากงุ้มจะมีความรู้สึกว่าลมกระทบจมูกถ้ามีความรู้สึกสามฐานก็แสแดงว่า การทรงานาปานุสติกรรมฐานของท่านเริ่มใช้ได้ผมใช้คำว่าเริ่มใช้ได้เพราะว่ายังใช้ไม่ได้เต็มที่ถ้าจะใช้ให้ได้เต็มที่ก็ต้องมีความรู้สึกว่าลมหายใจเบาลงแต่ว่าอย่าไปผ่อนลมหายใจให้เกิดความรู้สึกเองและก็ในที่สุด ไม่มีความรู้สึกว่าหายใจถ้าไม่มีความรู้สึกว่าหายใจนี่แบกการของฌานสี่ฉะนั้นอาการที่ท่านทั้งหลายพากันพยายามรู้ลมหายใจเข้าใ,ใจออกตามเป็นปกติก็จะเป็นการห้ามจิตไม่ให้ไปยุ่งกับนิวรณ์ห้าประการ และก็จะเป็นการห้ามจิตหรือว่าป้องกันจิตไม่ให้ไปยุ่งกับอารมณ์ที่เป็นอกุศลทั้งหมดหลังจากลั่นจิตของท่านก็จะประกอบไปด้วยปัญญาตอนนี้ปลอยจิตก็จะก้าวเข้าสู่ความเป็นผู้เข้าถึงวิปัสนาญาณดังนั้นขอท่านประโยคาวาจรทุกท่านจงอย่าทิ้งอารมณ์การรู้ลรมให้ใจเข้าใหใจออกเสีย ถึงแม้ว่าท่านจะทำกองอื่นก็าตามต้องขึ้นอนาปานสติก่อนเสมอความจริงเรื่องของปะโสดาบันผมก็คิดว่าจะหยุดตั้งแต่เมื่อคืนที่แล้วแต่มาวันนี้มาคิดได้ว่าความจริงเรื่องการเขาเป็นประโสดาบันนี่เป็นยากที่ว่าเป็นยากเพราะว่าจิตดวงเดิมของเรา มีการครบหาสมาคมกับอารมณ์ที่เป็นอกุศลอยู่เสมอฉะนั้นจี้ขอย้ำอีกสักครั้งหนึ่งหรือว่าย้ำอีกวาระหนึ่งคือการย้ำนี่ผมจะขอเอาความประพฤติด้วยการแนะนำของลัทธิฝ่ายตรงกันข้ามมาใช้ความจริงเขาจะเป็นลัทธิอะไรก็ตามถ้าของเขาดี เราก็ขนนำมาใช้ <c oughs> ลัที่อันนี้เชืขอจะเรียกว่าลัที่อะไรไม่สำคัญสำคัญอยู่ตัวที่การประพฤติปฏิบัติเขาแนะนำกันว่าอย่างนี้เด็กๆในสมาคมนั้นเขาแนะนำว่าจงลืมพ่อจงลืมแม่จงลืมครูบาอาจารย์ลืมธรรมหากษัตริย์ลืมทุกอย่างเสีย เรามีความต้องการอย่างเดียวคือสังคมนิยมนี่เบรการี่สองโตขึ้นมาแล้วเมื่อถือปืนเข้าต่อสู้หวังยึดพื้นที่เขาก็แนะนำว่าจงติดเกาะติดประชาชนหมายความว่าประชาชนอยู่ที่ไหนเกาะติดที่นั่น ไม่ทําตนให้เป็นศัตรูกับประชาชนทําตนให้เป็นมิตรกับประชาชนรายการที่สองเกาะติดพื้นที่พื้นที่ที่ใดที่เรารักษาอยู่พื้นที่นั้นเราจะไม่ยอมให้เป็นเป็นที่อยู่ของข้าศึกห <c oughs> มายความว่าจะไม่ยอมให้ฝ่ายตรงกันข้ามเข้ามายุ่งกับพื้นที่นั้นได้ เรืการทีสามเกาะติดกองทัพมันหมายความมาคู่ต่อสู้ข้างเราอยู่ที่ไหนเราจะเกาะติดที่นั่นไม่ยอมถอยเด็ดขาดแล้วต่อมาคติอิงเขาก็มีว่ามึงมากูมุดมึงหยุดกูแย่มึงแย่กูตีมึงหนีกูตามอันนี้เป็นคติของเขา ถึงแม้ว่าจะเป็นคติการเมืองหรืออะไรก็้างเถอะเรามีความต้องการอย่างเดียวนำนโยบายของเขามาใช้ในด้านธรรมะของเราคำว่าลืมอันนี้ผมจะพูดเฉพาะขั้นปบระโสนดาบันอันดับแรกเราก็จยังลืมความทรงชีวิตตลอดการตลอดสมัยเสีย นีความรู้สึกเดิมของเรามีอยู่ว่าเราเกิดมาแล้วเราจะไม่ตายอารมณ์อย่างนี้เราลืมใช้ให,หมดจงมีความรู้สึกใหม่ว่าความเกิดมีขึ้นมาได้ความแก่ความแปรปรวนมันก็มีได้เหมือนกันความป่วยไข้ไม่สบายมันก็มีได้ความตายมันก็มีได้ดังนั้นเราจะต้องตายแน่อันนี้เราไม่ลืม เราลืมความรู้สึกที่คิดว่าจะไม่ตายเสียหันก็มาหาความรู้สึกว่าเราจะต้องตายในแต่ก่อนที่เราจะตายเราก็ต้องเกาะติดเก็ติดอะไรก็ติดความดีให้ทำความรู้สึกไว้เสมอว่าถ้าเราเป็นคนดี ถ้าตายจากคนเป็นผีเราก็เป็นผีดีผีดีผีอะไรคือผีเทวดาผีพรหมหรือผีพระนิพพาน <c oughs> เป็นอนันว่าดินแดนที่เราจะเป็นอยู่ไปดินแดนที่มีความสุขมากถ้าดีมากก็สุขมากดีปานกลางสุขปานกลางดีน้อยสุขน้อย ดีน้อยสุขน้อยหมายถึงว่าเกิดบนสวรรค์เป็นเทวดาดีไปกลางหมายถึงว่า <c oughs> เกิดเป็นพรหมอยู่ชั้นพรหมดีถึงที่สุดดีมากก็มหมายถึงว่าตากิเลสเป็นสมุทเฉตตวนิระหารไปนิพพานนี่เราต้องเกาะติดความดีเมื่อก่อติดความดีและความดีที่เราจะพึงเกาะติด ตามที่ผมพูดมาแล้วก็คือหนึ่งเราไม่ลืมใช้ปัญญาวินิจฉัยคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้านี่เราจะเชื่อโดยที่เราไม่ใช้ปัญญาพิจารณาไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่ชอบพระพระพุทธเจ้าทรงชอบคนที่ฟังแล้วนำไปคิดแล้วก็ทดลองในการปฏิบัติ ในเมื่อทดลองมีผลแล้วจริงค่อยเชื่อท่านฉะนั้นอันดับแรกเราจะเชื่อพระพุทธเจ้าก็ต้องอาศัยการพิจารณาเสียก่อนว่าคําสอนขององค์สมเด็จระชินวรมีผลจริงหรือไม่เมื่อแน่ใจว่าดีแน่เราก็เชื่อพระพุทธเจ้าคือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้ายอมรับพระธรรมยอมรับทับถือพระอริยสง ที่พยายามร้อยกรองพระธรรมวินัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงแนะนําไว้เพื่อเราศึกษากันอันนี้เราก็หมายความเราเกาะติดพระพุทธเจ้าเราเกาะติดพระธรรมเราเกาะติดพระอริยสงฆ์คำว่าเกาะติดพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าสัพพปาปัสสะกรนัง ซึงแปลว่าเธอทั้งหลายจงอย่าทําความชั่วทั้งหมดทั้งกายวาจาและใจเรากาะติดคํานี้เราไม่ทําความชั่วทุกอย่างอุศรสูปสัมปทารงสรงสอนว่าเมื่อเราไม่ทําความชัว่วแล้วเราจงประพฤติแต่ความดีเราก็เกาะติดตัวนี้สร้างความดีให้เกิดขึ้นในทีน ในในทุกทุกด้านที่พระองค์ทรงสั่งสอนทั้งกายวาจาในใจสามสจิตตปริโยทะปันนังองค์สมเด็จพระสม,มาสัพพุทธจ้าสุงตัสว่าเธอจงทำใจของเธอผ่องใสาจากกิเลสอันนี้เราก็ต้องเกาะติดสมถะและวิปัสสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่ยงข้อสามเป็นด้านของวิปัสสนา ข้อหนึ่งเป็นด้านของศีลและสมาธิข้อโทษข้อสองเป็นด้านของศีลและสมาธิข้อหนึ่งเป็นด้านการทำจิตให้มีความรู้สึกว่าความชั่วเป็นโทษ,เป,โทษเป็นทุกข์เป็นภยัยเอตังพุทธานศสสสน,นังพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพระพุทธเจ้าทุกองตัดเือนกันอย่างนี้หมด คำสอนอย่างนี้ที่เราจะรู้ได้ก็เพราะอาศัยพระสงฆ์ไปผููนำมาพระสงฆ์รับคำสอนจากพระพุทธเจ้าแล้วจำมาแล้วก็นำมาสอนพวกเราท่านประพฤติธปฏิบัติได้แล้วดั <c oughs> งนั้นเราจรึงเกาะติดลืมความชั่วเสียทั้งหมดขึ้นชื่อความชั่วนอดีตท,ที่มีมาแล้วทั้งหมดเราลืมมันเสีย คือว่าเราไม่หันไปประพฤติความชั่วใดๆทั้งหมดทั้งกายวาจาใลใจเราเข้ามาเกาะติดความดีคือคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ดูจริยาของพระพุทธเจ้าที่ทรงปฏิบัติมาอย่างไรเราเกาะติดจริยาแบบนั้น เป็นอันเราเกาะติดแล้วก็ดูพระสงฆ์ท่านหลายที่เป็นพระอาหันตัดก,กิเลสเป็นสมุทเฉตประหันได้พระสงฆ์ปฏิบัติอย่างไรเราก็เกาะติดจริยาอย่างนั้นอันนี้เป็นการเกาะติด <c oughs> ต่อมาเราก็เกาะติดอีกเกาะติดอะไรคือเกาะติดศีลศีลพระมีเท่าไหร่สองร้อยยี่สิบเจ็ด สินเลน,มนเมีสิบสินครวาตเอาห้าเป็นสำคัญจะปฏิบัติสินไปก็ได้แต่ว่าสินห้าต้องถือว่าเป็นสําคัญเพราะว่าพระโสดาบันบสกิทาคามีครวัตก็ทรงเพียงแค่สินห้าเท่านั้น <c oughs> สําหรับพระเนนต้องถือว่าสินสองรอยี่สิบเจ็ดท่สินสิบเป็นสินปกติที่เราจะต้องปฏิบัติ จะไปปฏิบัติสินห้าไม่ได้นั่นก็จงระวังว่าถ้าเราบกพร่องในสินห้าก็มายถึงว่าสินสิบหรือสินสองร้อยี่สิบเจ็ดไม่มีสำหรับเรา,าเราเป็นผู้ไม่คู่ควรกับผ้ากาสาวพทติองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงอนุมัติให้กับเราดังนั้นเมื่อเราจะเกาะติดสิน <c oughs> เราจะเกาะติดสินเราก็ต้องลืมลืมอะไรอันนี้คุณฟังไว้แล้วก็จำมันะให้มันเป็นนิทัศนะประจำใจของเราเราฟังคำสอนกันมากกว่าที่อื่นทั้งหมดแต่ถ้าว่าถ้าจิตใจของท่านไม่สามารถจะลดความชั่วทรงความเป็นประโสดาบันได้ ผมจะเสียดายเวลาที่ผมแนะนำอย่างยิ่งถ้ามันลืมทั้งหมดเราลืมอะไรเราลืมความโหดร้ายคืออารมณ์จิตที่ขายความเมตตาบารนีนี่ลืมมันเสียเรามีแต่อารมณ์จิตที่ประ,ประกอบด้วยความเมตตาราณีเป็นสำคัญ นี่ไม่ได้่าเราลืมความโหดร้ายแล้วก็เกาะติดความเมตตาปราณีอย่าลืมนะครับอันนี้เป็นสิ่งข้อที่หนึ่งสิ่งข้อที่สองลืมมือไหวหมายถึงว,ว่าการฉกชิงบิ่งลาวการรักการขโมยการยื้อแยงทรัพย์สินของเขามือไหวหรือใจไวเท่าใจมันช้ามือมันก็ช้า ให้ใจไวมือมันก็ไวให้มันไวด้วยกันเราลืมความมือไวในด้านความเล็วเสียลืมใจไวในด้านความเร็วเสียถ้าใจเราไม่ยุ่งกับความเร็วมือหรือวาจามันก็ไม่เล็วเหมือนกันนี่การที่จะคิด ลักคิดจะโมยคิดยี่ย่งคิดคิดคดโกงทรา์สินงเขาบอกคนอื่นเราลืมมันเสียเรามีอารมณ์ตรงกันข้ามคือแทนที่เราจะมีความรู้สึกอย่างนั้นเราสร้างความรู้สึกสมัยคือเกาะติดทานการให้เนี่ยลืมนะครับนี่เราลืมลืมลักลืมขโมยลืมทุจริต แต่ว่าเราเกาะติดผลคุณทานการให้หวังในการทรงเคราะห์เป็นสำคัญอันนี้ธรรมอารมณ์ของเราให้เกาะติดตัวนี้ไว้ว่าเรามีจิตเมตตากรุณาสงสารคนทั้งหลายและสัตว์ทั้งหลายสงสารเขาเหมือนกับสงสารตัวเราอันนี้เราใช้อารมณ์เกาะติดคือแทนที่เราเราจะแย่งจะลักจะขโมยเขาเรากลับเป็นผู้ให้ ตั้งใจคิดว่าจะให้ไว้เสมอแล้วก็เต็มใจในการให้ถ้าเรามีถ้าเราไม่วัตถุไม่มีวัตถุเป็นที่ให้เราก็ให้แรงงานช่วยแรงงานถ้าแรงงานเราไม่มีจะให้เราก็ให้ปัญญาช่วยในการแนะแน,ะนําเป็นอันว่าเรากลับใจเจอรมอยากจะได้ของเขากลายเป็นผู้ให้ เราลืมคิดลักคิดกมยแต่เราเกาะติดในการให้มันก็เป็นการทำลายป้องกันความชั่วในด้านของศีลที่จะละเมิดศีลเสียได้ในข้อที่สองข้อที่สามเราลืมความเป็นคนใจเร็วคำว่าใจเร็วในที่นี้คือใจลืมคิดเห็นลูกเขาเห็นเมียเขาคนในปกครองเขาในคนในปกครองของเขา เรามีความต้องการอยาสมสู่อยู่ร่วมกันในฐานะสามีพัญญาโดยที่ไม่รับอนุญาตทันจากท่านผู้ปกครองหรือเจ้าของของเขานี่เป็นความชั่วที่เราจะต้องลืมเราลืมมันเสียอารมณ์อย่างน,นี้อย่าให้มีในจิตของเราเราก็เกาะติดอารมณ์สันโดษ พอใจแต่เฉพาะคู่ตัวผัวเมียของเราเท่านั้นไม่ปรารถนาจะไปล่วงเกินยื้อย่างบุตรทิดาสามีข้าทาาจิ้งชายคนในปกครองเขาบุคคลผู้ใดคนหนึ่งคําว่ากาเมนิไม่ใช่เฉพาะผัวเขามีเขาลูกเขาหลานเขาเลงเขาคนใชาเขาคนในปกครองของเขา ถ้าเราเขายังมีผู้ปกครองอยู่เราไม่ได้รับธรรมิไปร่วมรักถึงแม้ว่าจะมีความพอใจในระหว่างสิงกันละก,กันก็จัดว่าเป็นโทษของกาเมีนี้การประพฤติปฏิบัติขอ้อนี้ต้องละเอียดนิดหนึน่งอันนี้เราก็เกาะติดสันโดษถ้าเราเป็นคนโสดก็พอใจในความเป็นโสดเกาะติดความเป็นโสด ต้องการจะแต่งงานก็จะมีความยินดีเกาะติดเฉพาะพัญญาและสามีของเราเท่านั้นส่วนบุคคลอื่นใดเราไม่ต้องการสำหรับสิงข้อที่สเราจะต้องลืมวาจาสีสถานไม่มีในรมจิตของเราหนึ่งพูดไม่จริงสองพูดหยาบ สามพูดเยอแยังยุแยงแต่แข่งแสเขาแตกรราวสิ่งแกลกันแตกความสามัคคีสี่พูดวาจาสำรากเป็นที่สะเทือนใจของบุคคลผู้อื่นคือไร้ประโยชน์การสี่อย่างนี้เราต้องลืมมันเสียไม่พึงประสงค์จะนำมาใช้ มันจะมีประโยชน์เพียงใดก็ตามทีก็ถือว่ามันไม่ใช่ความปรารถนาของเราเรามีความต้องการอย่างเดียวคือเกาะติดสัจธรรมกาะติดความจริงจะพูดอะไรก็ตามจะพูดตรงต่อความเป็นจริงเสมอแต่การพูดจริงต้องมีความฉลาดฉลาดในการพูดจริง หมายความว่าต้องดูการดูสมัยถ้าบาลยะถ้าพูดจริงไปมันจะเป็นโทษแล้วก็ต้องหลบไปชนิดหน่อยแต่ไม่ถึงกับทำลายประโยชน์ของเขาเราจะต้องลืมคำหยาบที่เราเคยใช้จะมีวาจาแต่เฉพาะวาจาอ่อนหวานเป็นที่ชื่นใจ เราจะต้องลืมวาจาที่เราจะทําให้บุคคลอื่นเขาแตกแยกสิ่งกันเลยกันเพื่อ,อยุให้รำทาให้รัวยุยางแต่แข็งแสอันนี้ลืมมันเสียใช้แต่วาจาที่สร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นและเราจะต้องลืมที่มีความรู้สึกว่าน้ำเมาเป็นของดี คำว่าน,น้ำเมาเป็นของดีมีประโยชน์เพื่อสังคมเราเลือม,ม,มันเสียก่อติดคิดว่าน้ำเมาเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทสุราเมรยะมชาประมาทฐานาเวรมณีสุราและไมรไรก็ดีดื่มเข้าไปแล้วมันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาททำคนให้เสียคนทำจริยาให้เสียมิจริยา คิดว่าคนใดที่มีความประมาทอยู่สมเด็จพระบรมครูท่านกล่าวว่าเป็นคนที่ก้าวเข้าไปหาความตายถ้าเราไม่ตายจากชีวิตเราก็ตายจากความดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งชีวิตเรามักจะรักน้อยกว่ารักความดีฉะนั้นเราก็ต้องเกาะติดอารมณ์อย่างนี้คือเกาะติดอารมณ์ที่เราคิดว่าจะไม่ดื่มสุราจะมีไร เนตเราก็ไม่ติดมันด้วยเป็นอันว่าจริยาทั้งหมดนี้เป็นจริยาที่คู่ควรแก่ประสงดามันนอกจากนั้นเราก็ต้องมีอารมณ์เกาะติดนั่นคือเกาะติดพระนิพพานเป็นอารมณ์เราทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่หวังผลตอบแทนในชาติปัจจุบันเราเกื้อกูลใครพูดดีกับใครสรงข้อใคร เขาจะมีความกระตัญอูรู้คนในเราหรือไม่ไม่สำคัญเราคิดว่าเราทำทุกอย่างเพื่อการเข้าถึงพรน,นิพพานนี่เป็นสิ่งที่เราต้องการ <c oughs> เป็นอาราจิตเราก่อติดพระนิพพานเป็นอารมณ์เมื่อเราลืมความชั่วเกาะติดความดีอย่างนี้ ความจริงอารมณ์เกาะติดนี่อารมณ์ลืมก็ดีอารมณ์เกาะติดก็ดีมันต้องมีกันนักปฏิบัติทุกท่านอย่าไปคบคาสมาคมกับอารมณ์ของความชั่วถ้าอย่างนี้เกาะติดจริงๆแล้วท่านทั้งหลายไม่เกินหนึ่งเดือนเราได้แน่วันนี้เราก็หันไปมองดูภาะสิงเขามีว่ามึงมาโกามุต มึงหยุดกูแย่มึงแย่กูตีมึงหนีกูตามใช่หรือไม่ใช่คงจะใช่นะผมก็จำไม่แน่นักมึงมากู่มุดหมายความว่าอารมณ์แห่งความชั่วต่างๆที่มันจะเข้ามาถึงใจสมมติว่าสักครั้งหนึ่งเราลืมตัวลืมตนคิดว่าเราจะไม่ตายคิดว่าเราเป็นคนดี คิดว่าเราไม่ชัววถ้าอารมณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นกับใจเราจงนึกว่านี่ศัตรูร้ายมาแล้วศัตรูร้ายที่ทำลายความดีมาแล้วเมื่อมันมาเรามดุดเสียมุดไปตรงไหนมันคิดว่าร่างกายเราจะไม่ตายเกิดขึ้นมันไม่อารมณ์เกิดขึ้นอย่างนี้เราเข้ามุดเข้าไปหาโมรานานนสติกกรรมฐาน คิดว่าลมปลายของเราทีดส่งอยู่นี่เราให้ใจเข้าแล้วเราไม่ใ,ใจออกมันก็ตายให้ใจออกแล้วไม่ใ,ใจเข้ามันก็ตายเราจะไปเชื่อมันทําไมกอารมเร็วๆแบบนั้นเราดุดช่แทนที่ยอมรับนะักถือเราจะไม่ตายเราไม่ยอมคิดคิดว่าวันนี้แหละเราอาจจะต้องตายความตายจะมีกับเราขึ้นได้ในที่ทุกสถานทุกการเวลา ไม่ใช่ไปรอวันรอคืนทั้งกล่วาวเมื่อมึงมากุมมดอีตอนมึงหยุดกู่แย่เพอาะมึงหยุดกู่แย่หมายความอารมณ์ที่มีความทะนงตนไม่เกิดขึ้นอารมณ์ที่คิดวรทุสร้ายมีความโหดร้ายมือไวใจเร็วพูดปดปวหมดสติไม่เกิดขึ้นอารมณ์ความทรงความดีทั้งศีลทั้งธรรม ทั้งมรณานนสติกรรมฐานก็ทรงตัวการยอมรับนักถีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็มั่นคงสิ่งก็มั่นคงอารมณ์ก่อพระนิพพานก็มั่นคงท่านี้เรียกว่ามันหยุดกิเลสศัตรูคือกิเลสมันหยุดเราก็แย่แย่ตรงไหนแย่โจมตีมันเข้าไปกวนมันเข้าไว้แย่ให้มันเกิดขึ้น พยายามเจริญมรณานุสติกรรมฐานโดยใช้ลมหายใจเป็นลมปราณเป็นที่กำหนดพยายามควบคุมอารมณ์สินให้ทรงตัวพยายามควบคุมอารมณ์ยอมรับนับถือโดยปัญญาในพระพุทธเจ้าในพระธรรมเป็นสอ์พยายามยึดพระนิพพานเป็นอารมณ์รวมความเราเราใช้ม,ชมรณานุสติกรรมฐาน กับพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติสีลานุสติอุปสมานุสติกรรมฐานพร้อมกันไปในคราวเดียวกันพยายามทำจิดให้มันทรงตัวอย่างยิ่งเพื่อความเป็นพระสดาบันนี้มึงแย่กูตีเมื่อเราทรงตัวได้ดีแล้วอย่างนี้มึงแย่กูตีหมายความจับสกายทิฐิ ในวิปัสสนาย่างขึ้นมาใช้พิจารณาว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่ใช่ของมันมันไม่ใช่ของเรามันเป็นเพียงธาตุสี่มาประชุมกันโชคราเมื่อเราสลมันสลายตัวเราจะต้องไปแต่การไปของเราจะไม่ไปเพื่อความเกิดแก่เจ็บยาตายในภพใดๆอีกเราจะเป็นผู้สิ้นชาติสิ้นภพ ตีโลภะความโลภให้พินาศไปตีราคะความกำหนัดยินดีในอากามกามรมณรให้พินาศไปตีโทสะให้พินาศไปตีโมหะให้พินาศไปการโจมตีแบบนี้คือว่าเข้าถึงบรตรโซาบันนจิตส่งตัวตีอันดับสำคัญให้ถึงอรหันต์เลยไม่ต้องไปตีพระสกิทธธาคานาคา ตีให้มันจบจุดแล้วเมืองแยกกูตีตอนนี้มันก็หนีมันหนีเราตามหมายความเราจะทรงอนาปานุสติกรรมฐานให้เป็นฌานไปเป็นปกติเราใช้สกายะอักายกตานุสกายะทิฏฐิในในวิปัสสนาญาณเข้าประหัตประหารโดยจับสังโยชน์สิทริการเป็นทท่เป็นที่เครื่องวัดอารมใจ ว่าเวลานี้สัญญาตัวใดบ้างที่ยังขวางใจของเราอยู่อาบันดาสันสาวขโงองค์สมเด็จพระบรมครูเท่าที่พูดมานี้มองดูเวลามันก็หมดผมคิดว่าการที่เอาจุดซอยๆความจริงน่าจะซอยมากกว่านี้ที่เวลาไม่พอมาซอยกันเรื่องพระสนดาบันคิดว่าคงไม่เกินวิสัยของท่านที่บพึงทำได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านหลายมันมันฝึกฝนในด้านของมนโนวิธิเป็นของดีเพื่อการฝึกกำลังจิตให้มันคงถ้าเราต่อจากนี้ไปขบัรดาท่านบอกบาสุกมติกาบรรดาพระสงฆ์พินสุส,ส,สมณีทั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกใช้คำวันนาและพิจารณาตามมัตยาสัย เป็งกว่าที่ท่านหลายเจนว่าเวลานั้นเป็นการสมควร